เดี๋ยวเชฟจะเริ่มเป็นเมนูอะไรก่อนดีคะ
เป็นแจ้งว่าปลาสลิดฟูนะคะปลาสลิดจากบางบ่อค่ะ
โอ้โห ชื่อน่าสนใจมากๆค่ะ แซงว่าปลาสลิดฟู อยากชมวิธีการทำแล้วค่ะว่าขั้นตอนของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะ
ขูดเอาแต่เนื้อปลาสลิดออกมาทำเมนูเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หนังและก้างเนี่ยเราก็จะเขี่ยออก
เขี่ยออกค่ะไม่เราตัดก้างมาแล้วค่ะเตรียม
ใช่ เดี๋ยวจะเป็นอุปสรรคในการกิน
ใช่ค่ะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
โอ้โห รวดเร็วมากๆเลย
แล้วก็
เพราะว่าเนื้อของเขาออกง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเนื้อเนื้อดีมากค่ะของคุณจจรันนะคะ
อ๋อ ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เราใช้
ปลาสลิดค่ะ
น้ำลูกน้ำดอกไม้มาในการทำอาหารตัวนี้ด้วยนะคะแจ้งว่าเป็นอาหารทรงโปรดในรัชกาลที่ห้า
โอ้โห อาหารทรงโปรดของรัชกาลที่ห้า
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทุกท่านจะได้ชิมกันด้วย
ที่จริงเราเอาไปเอาจะไปปั่นนะคะ
ค่ะ
น้องก็ปั่นมาแล้วกับน้ำมันนะคะเดี๋ยวจะปั่นคือผัด
อ่าถ้าเกิดว่าทุกท่านทำเองก็คือ ให้ขูดเนื้อปลาสลิดออกมา และนำมาปั่นรวมกับน้ำมันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างนี้เลยค่ะ
ที่เลยนะคะในวันนี้ อันนี้ขั้นตอนต่อไปเตรียมน้ำมันให้ร้อนค่ะ
นี่ร้อนมากเลยนะคะระหว่างที่เป็นน้ำมันร้อนเราก็จะเอาปลาไอ้กุ้ง
ค่ะ
เทียในกระทะก่อนนะคะ
ระหว่างรอน้ำมันร้อน เดี๋ยวเราจะนำกุ้งที่เตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยปอกเปลือกผ่าหลังเอาขี้ของเขาออกให้สวยงาม จะนำมาเซียในกระทะ จี่ให้เขามีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆก็ต้องย่างนะแต่วันนี้เราใช้ จี่เอาในกระทะ
อ่าถ้าเกิดท่านไหนนะคะที่สะดวกที่จะก่อ
รีแลกซ์ขึ้นค่ะ
ให้รู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นจากกลิ่นของเขา
เรียกคำว่าเทราปิได้ก็ได้นะคะ
อ๋อไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือความรู้ใหม่เลยใครที่อยากจะนำไปทำตามก็สามารถจดสูตรได้ไหมคะเชฟ
ค่ะ ค่ะ เราไม่สูตรให้เลยค่ะต้องถามคุณปณิดาผู้ช่วยดิฉันค่ะ
อ๋อ สามารถมาขอสูตรได้ด้วย เชฟน่ารักมากๆเลย ไม่ต้องแช่ นำลงไปผัดได้เลย หอมกันแล้วยังคะ ตอนนี้เนี่ยกลิ่นอาจจะทำร้ายคนรอบข้างได้
ค่ะ
หิวกันท้องร้องเลย รวมถึงดิฉันด้วย
หอมและกะปิที่เราซอย
หอมแดงซอย เพิ่มลงไปเพิ่ม texture
ตามด้วยมะม่วงค่ะ
มะม่วงค่ะ
ที่ เพิ่มความเปรี้ยว
นี่ ตอนนี้เชฟปิดไฟแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือจะผสมใช้ปลาสองช้อนค่ะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยทำอาหารง่ายโดยไม่ใช้หม้อกระทะอะไรแบบ
ไม่ต้องล้างเยอะชีเสิร์ฟเพราะว่าเราจะเสิร์ฟให้ทุกท่านได้ชิมกันอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราชมเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าจะ
ค่ะ
นะคะ อาจจะสามารถ ใช้ไข่ใช้ไข่ที่เราทอดแล้วก็ใส่ไมโคร
อันนี้ ทอดทอดแยกต่างหาก
ค่ะคล้ายๆข้าวคลุกกะปินะคะ
ให้อันนี้คือหน้าตาของความเป็นเมนูข้าวคลุกกะปิเนี่ยเริ่มมาแล้วค่ะ ถูกต้องเลยนะคะมีไข่ไข่เจียว หั่นซอย
นี่ก็ดอกไม้จากโครงการหลวง
ดอกไม้จากโครงการหลวง อย่างที่บอกว่าทำร้านอาหารเรื่อง
ไม่ต้องใช้มือบีบเพราะเราต้มสามชั้น
ค่ะ
ไม่ต้องใช้แรง
ไม่ต้องมาเขย่าตะกร้าแบบนี้แล้ว เพราะเดี๋ยวนี้เรามีนวัตกรรมที่ล้ำไปกว่านั้น
ง่ายมากเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แบบยังไม่ได้หายใจเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าพริกแกงอะไรคะ
พริกเอ่อพริกแกงใต้ค่ะเพราะว่าจริงๆเชฟก็มีร้านที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ได้นำแกงตัววัตถุดิบเอ่อเอ่อวัตอะไรเนี่ย
วัตถุดิบ
วัตถุดิบมาจาก
ค่ะ
เราเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นแกงใต้ที่มีความเผ็ดร้อน
อ่าเดี๋ยวเรามารอชิมไปพร้อมกัน
นี่ก็ใส่พริกพริกแห้งนะคะที่เราแช่น้ำไว้แล้ว
<laughs> ตอนนี้นะคะ พริกแกงก็เริ่มได้ที่แล้วมีกลิ่นหอมใส่กะทิลงไปนิดนึงให้เขามีความเป็นน้ำคลุกคลิก โอ้โหหอมมาก เรียกได้ว่ามีผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งด้วย นักธุรกิจส่งออกนะคะสินค้าไทย ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงน้ำปลาแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นด้วยใช่ไหมคะ หอมแล้วค่ะ Food Hunter ล่ากินฟินทั่วเมือง เลิศมากเลยค่ะ